แดดร่มลมตกแล้วแม่งอ้อมไปอ้อมข้างอ้อมเอวไปทางพุ่นละฝน
ค่ะ
มันบ่ตกมาหาเฮาดอก
โอ๊ย
แต่ว่ามันก็สิเป็นเย็นๆมาจั่งซี้นะ
ให้มันเย็นก็พอ อย่าตก
ให้มันเย็นก็พอบ่ต้องให้มันตกแม่นบ่มันสิจืนแม่นบ่
ค่ะ แม่น
เออ วันนี้เราจะไปอาบน้ำกับน้องแบม ฮะ อะไรนะ นวด อุ้ยมาโพดโพให้แท้ วาวยูกิ <laughs> โอ้ยผู้ชายนวดไม่เป็นหรอก มันต้องเป็นผู้หญิง พี่น้อง เหรอ โอ้ยอยากนวดอยู่
เป็นตามีแรงแท้
ไม่ผู้ชายไม่เอาหรอก ยังไงก็เป็นผู้ชายเหมือนเดิมแหละ ผู้หญิงพอว่าอยู่
อ๋อ มีคนมาหลาย
นี่ค่ะพี่น้อง ไปอาบไก่มันก็ย่างไก่ขันไปวัด
บ้านที่หนูอาบบ่ไกลเดะนี่
ใส่พูดน่ะ
นี่ย่างไปนี่จ้า
เอ้ยมาไปหรอกอยู่นี่ล่ะ อยู่นี่แหละใกล้ๆเอง เนี่ยไปข้ามตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
แม่สิข้ามหวิดบ่แม่ใส่สิ้นกระโปรง
ไปเข้านู่นไปเข้านู่น ไปเข้านู่น วันนี้น้องแบมมาเป็นเพื่อนจ้ะ หมูอาบก็อาบหมูมา
อาบแล้วล่ะบ่แม่
<laughs> หมูอยู่ก็อยู่หมูนอนก็นอนมาให้ได้ตื่นอยู่ ไปค่ะพี่น้อง อากาศอาจมันจะตกอยู่ทางพุ่นอยู่ดอก ค่ำมากอะแดดร่มลมตกแล้ว
นี่แหมค่ะบ้านหลังนี้
เออ
หัวเห็นอยู่นี่แหม
ฮะ ใกล้ๆนี่บ่ ฮะ ไปทางพี่ไปทางพี่ เออ ไปทางพี่ไปสัน
ไปบ่ค่ะ
เออ
บ้านหลังนั้นบ่
เพิ่นบอกกันบ่
หนูน่ะย่างไป หนูก็เลยถามผู้นั้นผู้นี้
เออ
หนูสิไปถามหาร้านค้า เพิ่นก็ว่าห้องน้ำเข้าได้เด้อครับ
อ๋อ
เพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ
หนูก็เลยไปเข้าห้องน้ำบัดหนูก็เลยถามว่ามาอาบน้ำได้บ่ มาโลดครับ มาโลด
เอ้าบ่แม่นตัวนี้เพิ่นเฮ็ดหัวตัวนี้
นี่แหมบ้านหลังรั้วเห็นรั้วนี่แหมแม่
อ๋อ เออ ไปไปสัน กลับมามันจะไกลไหมล่ะ มันจะร้อนไหมล่ะ แม่ว่ากลัวมันร้อนน่ะ
หม้องนี้มันล็อกบ่ได้
เออล็อกบ่ได้มันก็บ่เป็นหยังเด้ล่ะบ่ทันมีผู้เบิ่งดอก <laughs> เออ ย้านว่ามันใกล้ทั้งย้านคนหลายแหมแม่ว่าแหม
แต่ว่าคนหลายอยู่เด้อค่ะ มีแต่ผู้ชาย
อืม
ไปนี่ อาบนี่ล่ะเนาะ
อืม
มันจั่งสงบดี
ใช่ คนหลายมันบ่น่าไปนะ
หนูก็เลยหาหมู่นี่แหละค่ะ
เออ ไม่น่าไปอยู่ตรงนี้ดีกว่า
อุ๊ย คิดฮอดงัวเลยแหมแม่
อืม
หญ้างามแรง
ฮอดงัว <laughs> เอ้า เพื่อนไปทางไหนหมด <laughs> สู้ใจไปทางไหน
จ้ะ คือแต่ไปบ้านกึ่มค่ะ
ไปบ้านกึม เขาอยู่แถวนี้เหรอ
เขาอยู่วังหินค่ะ
อืม อ๋อ เออ เอา เอา เรามาอาบน้ำกันจ้ะ ไปอีหล่าอาบก่อนแม่ก็ได้ เข้าก่อนแม่ก็ได้ บ่มีคนเบิ่งดอก ปิดงับไว้แล้วก็อาบเลยไป อาบก่อนแม่ แล้วไปอาบทีหลัง ไปเลย เดินไปเลย
เห็นยางโค้งยางสอดไปพุ่น
ฮะ
มีผู้อาบบ่แม่
บ่ ก็สิบ่อยากไป มันเป็นตาคนหลาย เป็นตาวุ่นวาย เป็นตาคน มันได้ยินเสียงอันนั้นอันนี้ มันเลยบ่อยากไป
มีคนอยู่ในออกมาเลย
คนนี่
ล็อกไม่ได้นะ
คนเฮาคือคนเพิ่น
คนเฮา คนเฮา หน่อย
คนเฮา อ๋อ ไม่เป็นไร คนเรา
ออกมาแล้ว
เออ ไม่เป็นไร
คุณนายแม่ก็ไปอาบก่อน
เราไม่ไป
มีแต่ผู้ชาย
แต่ผู้ชาย มันจะเป็นวุ่นวายเลยไม่อยากไป ถ้ามีคนไม่อยากไปวุ่นวาย
บ่ได้นอน มาพักเลย อย่าว่านอนก็บ่ได้นอนเลย
โรงแรมห้าดาว ผู้ใดอาบอยู่ในหั่น ใครอาบอยู่ในนั้นน่ะ เดี๋ยวให้น้องแบมมา อันนี้ เอาคู่ถังมาสิ
แม่สิเอาดอก
แม่สิ ฮะ อะไรนะ
แม่สิเอาดอก
ฮะ
แม่สิอาบข้างนอก
บ่ สิให้ยองชุด
โอ้
ชุดหนึ่งบ่ทันได้ยอง ก็เลยสิให้ยองก่อน บัดนี้อันแนวซักผ้าก็เบิด ต้องเอาอันนี้ไปยอง มีแนวซักผ้าบ่อยู่หั่น ของอีหล่ามีบ่
บ่มี หนูบ่ได้เอามา
เบิดพอดี เดี๋ยวจั่งสิได้ซื้อมื้ออื่นเซเว่น
จะเอาหยังซัก
ก็นี่เด้ แนวซักสิยากเลย ครีมนี่เด้ ก็ครีมสบู่นี่ไง นี่ไง เนี่ย นี่ซักเลยนี่ จ่งไว้จักแป๊บหนึ่ง แล้วมื้ออื่นก็ซื้อแล้ว
เอาอ้อยนี่บ่แม่
เออ ซัก
แม่อาบน้ำอ้อยนี่บ่
เออ
แล้วหนูเปิดน้ำก่อน
ใช้ทางอัน นี่เด้ปลายมัน พี่ สายมัน <coughs> เปิดมา
เอา หนูเปิดแล้ว
เอามันขึ้นมาไหม ฮะ โอ้
สีดำนี่บ่
เขาเรียกอะไรนะ สวิตเตอร์มันบ่ คัทเอาท์มันบ่
สายลงไปทางพุ่น สิไหลเข้ามาพี้ได้นี่ สายลงไปทางพุ่น
เออ ปรับนุ่มก็ไม่มี เออ เอาใส่หันแล้วก็ย่อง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 
นั่นฟ้าฮ้องแล้วแม่
เออ อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน ไม่ต้องกลัวหรอก จงจักหน่อยเนี่ยแหละว่ามันใส่เบิดเด้ <laughs> มันสิบ่ได้อาบ
แม่เอาอันนี้บ่อาบน้ำ
เออ อันนี้แหละ แม่อาบของเล็กน้อยตัว
อุ๊ยหนูคือเสียดายน้ำแท้
เออ บ่เป็นหยังดอก เจ้าของเพิ่นจะว่าอยู่ไสบุ
มันสิร้อนบ่ล่ะแม่
ร้อนย่อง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 ว่าเป็นพิธีแล้วก็ล้าง แค่นั้นล่ะ มันบ่ได้เปื้อนแม่บ่ได้นุ่งเปื้อนอิหยังดอก น้องแบมเป็นคนซักผ้าให้พี่น้อง เบิ่งดู ซักผ้าให้คุณแม่ มาแล้วจ้ะ เออ อากาศครึ้มดีบัดนี้
อืมเวลาหมดเลย
มันคนละบรรยากาศเลยวางเว้นกับ
เนาะแม่เนาะหน้าวังเวงมันสิเป็นจั่งซี้เนาะ
เออแม่นแม่น โอ๊ย ตายตายตาย
คุณแม่ไปอาบก่อนก็ได้เด้อค่ะ
ค่ะ แม่อาบก่อนนะจ๊ะ
ค่ะค่ะหนูแล้ว
เดี๋ ยวแป๊บหนึ่ง เพราะว่าอันนี้มันยังไม่ครบหรืออีกประมาณอีก10 นาที
ฮะ
10 นาที ล้างหลายๆน้ำเด้อ
ค่ะ
เออ เอาคุเธอมาก็ได้ตัวคุเธอมันคุใหญ่มาล้าง
หนูขี้คร้านจกออกนะคะ
แม่ก็สิต้องเอาคุอันนี้ไปอาบเบิ่งมันสะอาดบ่ทางในไปเบิ่งก่อน <coughs> แต่ไม่มีไฟ อ๋อ มันก็ต้องเอาน้ำมาลองอีกนะ น้ำมันหมดแล้วอ่ะ
อ๋อใส่น้ำอันนี้แม่
มาเอาน้ำมา มารองน้ำไม่มี น้ำมันหมด ไม่มีน้ำ ต้องใส่ให้มันเต็มก่อน ถึงจะอาบได้ <coughs>
นายแม่ดูฟ้า
ไปเลยค่ะ ไปเลยผ่านไปเลยจ้ะ
แปบแปบ
พุ่นผ่านไปแล้วค่ะ ผ่านไปแล้ว บ่มานี่ดอก แต่ว่าคันมานี่ก็อยากให้ตกจักหน่อยก็ดีคือกันเดะ
มันเย็นแล้ว
เออ มันจั่งสิเย็น อยากให้พอผิวๆ แต่ว่าให้ตกแรงกว่ามื้อคืนนี่เดะ
แห้งกว่ามื้อคืนจัง
มื้อคืนมันผิว <laughs> มันผิวหน่อยโพด เออ ให้ตกจักหน่อยก็ดีเด้ค่ะพี่น้อง ปู่เอ้ย ตกจักหน่อยเด้อ ลูกหลานจั่งสิซุ่มสิเย็น เพราะว่าบ่เป็นตาย้านคือมื้อคืนนี่ดอก สถานที่มันมีป่าหญ้า มื้อคืนมันบ่มีป่าหญ้า มันมีแต่ดินล้วนๆ เปเล่เปด มันมาเลดเปดปาด มื้อนี้ให้ตกจักหน่อย ตกมาจักหน่อยก็ได้เด้อปู่เด้อ ให้ซุ่มให้เย็น พอให้ลูกให้หลานได้ซุ่มได้เย็น มันร้อนเอาซะเหลือเกิน ตกจักหน่อยก็ได้เนาะ ตกนิดหนึ่งก็ได้ ให้มันสุ่มมันเย็น
แม่สิเอาไปตากไสนี่ล่ะอ้อ
แล้วแม่สิเอาไปห้อยไว้ข้างรถเด้ ข้างรถปั่นเด้ เอาไปห้อยแล้วก็กลางวัน โอ้ อันกลางคืนเดี๋ยวตื่นขึ้นมาก็แห้งเอง มันถูกลมไง เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ อีน้องแบมซักผ้าให้แม่ โพดโพให้นะ โอ้ย ลูกสาวข้อย เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวคุณนายแม่ไปอาบน้ำก่อนเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า โพดโพบักโมบักแตง จวดจาดฟาดเบิ่มพานา เอามาโลดเถาะ เอามาโลดเถาะ มื้อแลงตกจักหน่อยก็ดีเด้อ